ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่ สี่ร้อยยี่สิบหก คังจงซือก็เผยแววตาประหลาดและกล่าวว่ามันคือคัมภีร์เต๋าข้าไม่กลัวว่าสหายเซียนเจ้าจะรู้เรื่องเป้าหมายแท้จริงของข้าหรอกวิญญาณอสูรเป็นเรื่องรองเป้าหมายข้าคือได้ดูคัมภีร์เต๋า มีผู้รู้แจ้งอยู่ที่นี่หลายคนดังนั้นการจะได้คัมภีร์เต๋ามาจึงไม่ง่าย ปรมาจารย์คังเจ้า สหายเซียนเจ้าเจ้าจำเรื่องที่แพร่หลายในรุ่นของข้ายามที่ไม่มีเม็ดยาเทวะได้ไหม นางเอ่ยว่าคนที่เสาะหาเต๋าถือกำเนิดในยามเช้าและตายในยามค่ำ ไปกันเถิด คังจงซือถอนหายใจหญิงชราชุดเขียวก็คิดก่อนติดตามไป ขณะทั้งสองเดินต่อไปน้ำเสียงไร้จุดหมายยิ่งดังขึ้นมันประหลาดและคาดการไม่ได้จึงทำให้ความคิดเริ่มหมุนเวียนโดยไม่รู้ตัว ต้องใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อระงับเอาไว้ขณะพวกเขาเข้าไปในสายหมอก เกิดความรู้สึกว่าไม่สามารถฝืนระงับไว้ได้นาน ทุกก้าวรู้สึกเหมือนมีกองทัพขนาดใหญ่กำลังทุ่มลงมาและทำให้ความคิดแต่ละคนสั่นเทา ปรมาจารย์คังจงซือใบหน้าก็ซีดเต็มไปด้วยความตื่นเต้นพวกเขาเดินทะลุผ่านสายหมอกพริบตาเดียวทั้งสองอยู่ในหมอกนี้มาสามวันแล้ว ไม่รู้ว่าเดินมาได้ไกลแค่ไหนกันพอวันที่สี่พวกเขาจึงเห็นภูเขาเล็กๆเบื้องหน้าอย่างเรือนรางภูเขาเล็กแห่งนี้ไม่ได้ใหญ่มากสูงเพียงหมื่นฟุตมันปรากฏขึ้นและหายวับไปในสายหมอกชั้นม่านแสงสีดำล้อมรอบภูเขาเอาไว้ทางไปข้างหน้าปรมาจารย์คังจงซือก็มองหญิงชราชุดเขียวสหายเซียนเจ้าความรอบรู้ด้านเขตอาคมของข้าเทียบเจ้าไม่ได้โปรดช่วยข้าทำลายเขตอาคมนี้ด้วย ภูเขาแห่งนี้คือจุดที่วิญญาณอสูรนับไม่ถ้วนถูกผนึกไว้ตราบใดที่สหายเซียนเจ้าเปิดมันเจ้าเอาวิญญาณอสูรไปได้เลย นางก็มองเขตอาคมนั้นเดินมาถึงใกล้ๆและวางแขนขวาลงไป มันคือเขตอาคมแห่งเวลายิ่งอยู่นานยิ่งแข็งแกร่งข้าไม่สามารถมองออกได้ว่ามันเก่าแก่แค่ไหน ไม่จำเป็นต้องพูดถึงการทำลายมันเลย หากข้ารู้ว่ามีเขตอาคมแบบนี้อยู่ข้าคงไม่มาแน่ๆปรมาจารย์คังจงซือก็ยิ้มเขายื่นมือออกไปเปิดมิติเก็บของมีบางอย่างลอยออกมามันคือเหล็กปลายแหลมที่สลักเกี่ยวขณะนำออกมาแรงกดดันเริ่มกระจายสหายเซียนเจ้าเจ้ารู้จักสิ่งนี้ไหม หญิงชราก็ตกใจสมบัติจากยุคโบราณลิ่มทำลายเขตอาคม สหายเซียนเจ้าคู่ควรต่อการเป็นปรมาจารย์ด้านเขตอาคมเสียจริง ความรู้กว้างขวางยิ่งข้าสงสัยเหลือเกินว่าสหายเซียนเจ้ามั่นใจในการทำลายเขตอาคมนี้แค่ไหนกัน นางก็คิดเจ้ามีริมทำลายเขตอาคมกี่ชิ้น ข้ามีสี่ชิ้น หากเป็นเขตอาคมแห่งเวลาที่อยู่มาได้ช่วงเวลาสั้นๆแค่สี่ก็น่าจะพอแต่เขตอาคมนี้อยู่มานานมากข้าจึงมั่นใจแค่หนึ่งในสิบส่วน ปรมาจารย์คังเนี่ยก็คิดโบกมืออีกครั้ง ก็ปรากฏเศษไม้สีดำขนาดเท่าฝ่ามือพร้อมกลิ่นอายรุนแรงที่ไม่อาจอธิบายได้กลิ่นอายนี้เคลื่อนไหวทำให้สร้างวังวนมากกว่าร้อยฟุตหญิงชราชุดเขียวก็เอ่ยว่าสมบัติเทียมสวรรค์ดับสูญ ปรมาจารย์คังก็เอ่ยถามอีกครั้งเจ้ามั่นใจกับมันแค่ไหนกัน นางก็คำนวณดูสี่ในสิบส่วนหากมีประทับวิญญาณสงครามคงอยู่ราวๆห้าในสิบส่วนแต่น่าเสียดาย ปรมาจารย์คังนั้นก็ลังเลและนำของออกมาจากมิติเก็บของมันคือผลึกสว่างคล้ายกับมีก้อนเลือดไหลอยู่พอปรากฏก็แผ่กระจายกลิ่นอายทำลายล้าง มีสิ่งนี้ก็น่าจะพอ นางก็คิดปรมาจารย์คังจงสื่อนำสมบัติเทียมสวรรค์ดับสูญออกมาสองชิ้น ผลึกนี้เห็นชัดว่าทรงพลังมากกว่าของชิ้นก่อนหน้า ด้วยของสามชิ้นนี้ข้ามั่นใจเจ็ดในสิบส่วน เจ็ดในสิบส่วนก็ถือว่าพอแล้วคังจงซือสะบัดมือริมทำลายเขตอาคมสี่ชิ้นก็ลอยออกมาคังจงซือเตรียมการไว้แล้วถ้าไม่ใช่เพราะความสามารถด้านเขตอาคมของเขาด้อยกว่าหญิงชราเขาคงทำลายมันด้วยตัวเองไปแล้วเมื่อไหร่ที่ต้องการใช้สมบัติบอกข้ามาได้เลย หญิงชรานั้นไม่เสียเวลาสองแขนสร้างผนึกส่งเขตอาคมลอยออกไป ควันสีดำก็ออกไป เพียงแค่นางชี้นิ้วมันก็พุ่งเข้าหาริมทำลายเขตอาคมหนึ่งในสี่ชิ้นเขตอาคมล่อนลงบนริมทำลายเขตอาคมจนเกิดเสียงจากนั้นควันสีดำก็พุ่งเข้าไปริมแสงสีดำกลิ่นอายแยกสวรรค์แผ่กระจายออกมา ดวงตานางเรืองแสงเป็นประกายและกัดลิ้นยิงโลหิตออกไปใส่ริมทำลายเขตอาคมทำให้มันลอยตรงไปที่เขตอาคมแห่งเวลาขณะที่เข้าไปใกล้เขตอาคมม่านแสงทมิฬก็เริ่มบิดเบี้ยวพร้อมกับพลังอำนาจแห่งเวลากระแทกลงไป ริมสั่นสะเทือนและเผยอาการแตกสลายทันทีนางเอ่ยว่าทำลายริมแสงสีแดงโลหิตควันสีดำจำนวนมากพุ่งเข้าไปในริมเจาะเข้าไปในหลุมเขตอาคมชิ้นที่สองมันพุ่งออกไปดุจสายฟ้าและปักลงอีกมุมหนึ่ง ริมทำลายเขตอาคมที่เหลือต่างก็ลอยออกไปปักลงไปในเขตอาคม พอริมทั้งสี่ล่อนลงไปเกิดเสียงคำรามออกมาจากเขตอาคมเดิมทีมันปรากฏขึ้นจำนวนมากแต่ด้วยริมทั้งสี่ที่ปักเอาไว้มันจึงเหมือนกับก้อนหินยักษ์สี่ก้อนโยนเข้าไปในสระแต่ละอันลงไปในทิศทางที่ต่างกันทำให้ผิวเกิดความสมดุล วินาทีนั้นหญิงชราสร้างผนึกชี้ใส่กลางหน้าผากตัวเอง นางพ่นควันสีดำออกมารอยเขียวย่นหายไปกลับคืนสู่หญิงวัยกลางคน ควันสีดำจำนวนมากพุ่งเข้าใส่ม่าน และก่อตัวเป็นวังวนสีดำเริ่มปะทะกับเขตอาคม นางรีบเอ่ยว่าไม้ทมิฬปรมาจารย์คังก็โยนเศษไม้ออกไปพอมันเข้าไปใกล้กับวังวนเขาก็ชี้ไปที่มัน ไม้สีดำก็สั่นเกิดขึ้นพลังทำลายล้างสะเทือนสวรรค์แผ่กระจายออกมาไม้ก็แตกสลายเสียงดังกึกก้องสะเทือนไปทั่วโลกผลักดันสายหมอกให้ออกไปทุกทิศทาง หญิงชุดเขียวกระโจนเข้าไปข้างหน้าปรากฏตัว เหนือทางด้านของแรงกระแทกส่งเขตอาคมจำนวนมากออกไปนางสามารถควบคุมพลังทำลายล้างเพื่อพุ่งมาหาเขตอาคมของม่านแสงทมิฬได้พื้นดินก็สั่นสะเทือนความผันผวนของเขตอาคมนั้นยิ่งทวีความรุนแรงปรากฏขึ้นอีกแต่ก็ไม่ได้รับความเสียหายและปรากฏแรงสะท้อนกลับริมอันแรกปักเอาไว้ก็แตกสลาย หญิงสาวสีหน้าเปลี่ยนไปคังจงสื่อไม่รอให้ออกคำสั่งเขาโยนผลึกออกไปใกล้เขตอาคมแล้วมันก็ระเบิด ผลึกชิ้นนี้บรรจุพลังอำนาจเหนือจินตนาการและเปลี่ยนกลายเป็นพายุยักษ์ หญิงสาวก็กัดฟัน ขยับแขนสร้างผนึกขึ้นมาก่อนชี้ใส่กลางหน้าผากควันสีดำก็กระจายรูปร่างของนางเปลี่ยนไปกลายเป็นหญิงวัยเยาว์อายุยี่สิบปีภายใต้การควบคุมของนางควันโดยรอบก็เปลี่ยนกลายเป็นเขตอาคม ผสมประสานกับพลังทำลายล้างจากการระเบิดของผลึก ส่งพลังทำลายล้างพุ่งเข้าหาเขตอาคม เกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวพร้อมกับเสียงแตกร้าวบนเขตอาคมม่านแสงทมิฬปรากฏรอยร้าวทว่ารอยร้าวก็ปิดลงราวกับมันกำลังฟื้นตัวกลับเป็นปกติปรมาจารย์คังจงซือกัดฟันนำสิ่งของอย่างอื่นออกมาด้วยความเจ็บปวดมันคือป้ายหยกแต่ส่งกลิ่นอายของสมบัติเทียมสวรรค์ระดับสูงปรมาจารย์คังจงซือไม่อยากนำมันออกมาเพราะของสองอย่างก่อนหน้าไม่ใช่สมบัติสวรรค์ดับสูญจริงๆพวกมันแค่มีกลิ่นอายเท่านั้นถึงแม้จะทรงพลังแต่ถูกทำลายไปยังดีอยู่แม้จิตใจจะเจ็บปวดแต่เขาต้องยอมรับของชิ้นนี้คือสมบัติเทียมสวรรค์ดับสูญจริงๆถ้าหากถูกทำลายก็คงเหมือนหัวใจถูกบีบให้แตกกระจายฉากเหตุการณ์นี้ทำให้หญิงคนสวยต้องหรี่ตา นางสูดหายใจเดาไม่ได้ว่าคังจงซือมีสมบัติเทียมสวรรค์ดับสูญมากมายแค่ไหน สมบัติพวกนี้หาได้ยากมากแต่การจะทำลายเขตอาคมปรมาจารย์คังจงซือจำเป็นต้องยอมทำลายพวกมันถึงสามชิ้น แค่ถูกนำออกไปข้างนอกมูลค่าของมันถือว่ามากมาย แค่แลกเปลี่ยนพวกมันกับวิญญาณอสูรก็เพียงพอได้ทุกอย่างที่ต้องการสลายปรมาจารย์นั้นกัดฟัน หินหยกก็พุ่งเข้าไปในรอยแตกของม่านและพังทลาย แรงกระแทกของมันรุนแรงมากกว่าสองอันก่อนก่อตัวเป็นพายุส่งผลกระทบต่อสายหมอกทั้งหมด ภายในระยะหมื่นลี้เสียงแตกร้าวดังกึกก้องแต่ม่านแสงก็ยังไม่แตกสลายทว่าตอนนี้รอยแตกได้กว้างถึงร้อยฟุตแม้มันกำลังจะฟื้นฟูแต่อัตราฟื้นตัวก็ยังช้าอยู่ดี ปรมาจารย์คังจงซือพุ่งเข้าไปในรอยแตกโดยไม่สนใจหญิงสาว นางดวงตาส่องประกายพุ่งเข้าไปในรอยแตกเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นไม่นานลำแสงสายหนึ่งทะลวงผ่านสายหมอกเปลี่ยนกลายเป็นหวังหลินเขามองรอยแตกแต่ไม่ได้เข้าไปหลังจากวางเขตอาคมจำนวนมากไว้ข้างนอกเขาจึงพุ่งเข้าไปในรอยแตกด้วย รอยแตกร้าวบนเขตอาคมเหมือนรอยแผลเป็นกำลังฟื้นตัวคงอีกไม่นานก่อนมันจะฟื้นตัวได้อย่างสมบูรณ์เมื่อเป็นแบบนั้นล่ะก็พวกเขาจะถูกขังเอาไว้ข้างในตลอดกาลเว้นแต่จะมีสมบัติมากมายสำหรับการทำลายอีกครั้งข้างในรอยแตกมีภูเขาเล็กๆปรมาจารย์คังจงซือนั้นก็เคลื่อนตัวดุจสายฟ้าเข้าหายอดเขาพร้อมกับสตรีชุดเขียวทั้งสองรวดเร็วมากมาถึงใกล้ๆกับยอดเขา ใจกลางยอดมีประตูหินสูงร้อยฟุตพร้อมสลักคล้ายกับสายฟ้า ที่นี่คือตำแหน่งที่วิญญาณอสูรถูกผนึก ปรมาจารย์ส่งข้อความสัมผัสวิญญาณ จากนั้นนำจี้เงินคล้ายประกายสายฟ้าออกมาเขาโยนมันออกไปจี้ร้อยเข้าหาประตูพร้อมกับเรืองแสงสีเงินขณะเดียวกัน ก็ล่อนลงใส่ประตูปลดปล่อยแสงสีเงินออกมาราวกับกำลังเรียกหาจี้ ชั่วขณะนั้นเกิดเสียงดังกึกก้อง ประตูหินขนาดยักษ์ค่อยๆเปิดออกฝุ่นผงนับไม่ถ้วนกระจัดกระจายออกไปทุกแห่งเมื่อประตูหินเปิดแล้วเสียงคำรามเสียดแทงดวงวิญญาณโผล่ออกมาจากข้างในเสียงคำรามจากเหล่าวิญญาณอสูรเปลี่ยนกลายเป็นสัมผัสวิญญาณที่ไม่อาจอธิบายออกมาได้และเริ่มแผ่กระจายออกมาสหายเซียนเจ้าเวลาเป็นสิ่งมีค่าเจ้าเอาวิญญาณอสูรไปข้าต้องการเพียงคัมภีร์เต๋าเท่านั้น หากสหายเซียนเจ้าสนใจไปกับข้าดีไหมบางทีเจ้าอาจจะเข้าใจไปด้วยนางกับสายหน้าคังจงซือก็ไม่เอ่ยถามอีกเขาเหาะออกไปด้านบนภูเขาแม้จะไม่เคยมาที่นี่แต่แผนที่ที่เขาได้มาบ่งบอกตำแหน่งคัมภีร์เต๋าได้อย่างชัดเจน หญิงชุดเขียวนั้นก็จ้องปรมาจารย์คังนางไม่เชื่อคำพูดของปรมาจารย์คังทั้งหมดวิญญาณอสูรที่ผันผวนบ่งบอกว่าสิ่งที่คังจงซือกล่าวเป็นเรื่องจริงมีวิญญาณอสูรจำนวนมากถูกผนึกไว้ที่แห่งนี้ หลังจากคิด นางก็มาถึงใกล้กับประตูส่งสัมผัสวิญญาณออกไปดวงตาเองก็ประหลาดใจพอวางเขตอาคมไว้หลายชุดจึงก้าวเข้าไป ปรมาจารย์คังนั้นมาถึงยอดภูเขาเขามองลงไปเห็นสตรีชุดเขียว ข้าไม่ได้โกหกมีวิญญาณอสูรจำนวนมากผนึกเอาไว้ข้างในจริงๆข้าไม่กลัวว่าเจ้าจะเข้าไป แม้จะรอบติดตามข้ามาก็ยังนับว่าดี แขนขวาสร้างผนึกเกิดเสียงดังออกมาจากประตูหินพร้อมกับมันปิดตัวและถูกผนึกไว้อย่างหนาแน่น เสียงคำรามโกรธเกรี้ยวของหญิงชุดเขียวนั้นดังออกมาจากข้างใน พร้อมเสียงระเบิดประตู คังจงซือรู้ตัวเขามีเวลาเหลือไม่มากเมื่อรอยแยกนั้นปิดตัวลงการออกไปจากที่นี่นับว่ายากยิ่ง เขายืนอยู่บนยอดเขาใบหน้าเกิดอาการตื่นเต้นรอคอยวันนี้มาอย่างยาวนานเขายืนตรงและยกแขนขึ้นก่อนจะคุกเข่าลงจากนั้นชี้ใส่ท้องฟ้าเริ่มท่องบทสวดประหลาด บทสวดนี้ประหลาดมากไม่อาจได้ยินว่าเขาพูดอะไรอย่างไรก็ตามขณะเขาเอ่ยออกมาแสงเจ็ดสีก็ยิ่งหนาแน่นแทงทะลุผ่านสายหมอกล่อนตรงเข้าหาภูเขา ลำแสงนั้นเป็นวงกลมเหนือปรมาจารย์คังจงซือก่อนจะเปลี่ยนเป็นสะพานสายรุ้งยืดยาวออกไปข้างหน้าไร้ขอบเขตปรมาจารย์คังจงซือก็ระงับความตื่นเต้นก้าวผ่านสะพานปลายสุดของสายรุ้งมีวังวนเจ็ดสีลอยอยู่เขาเดินเข้าไปข้างใน วังวนเจ็ดสีเต็มไปด้วยความโกลาหลมีแสงเจ็ดสีโผล่ออกมาจากแผ่นหินจารึกขนาดยักษ์ มันปลดปล่อยแรงกดดันที่ไม่อาจอธิบายออกมาได้ทำให้รู้สึกว่าทุกคนที่ต้องมาต้องเคารพบูชามัน ปรมาจารย์คังจงซือนั้นไม่มีข้อยกเว้นเขาคุกเข่าลงแล้วเริ่มพึมพำอักขระเวทรอบตัวปรากฏขึ้นมา จนควบแน่นรอบดวงตาเหมือนผนึกวินาทีต่อมาเขาก็เงยหน้ามองแผ่นหินจารึกใต้แผ่นหินจารึกมีโครงกระดูกอยู่ล่างหนึ่งเหลือแต่เพียงล่างท่อนบนท่อนแขนจมเข้าไปในแผ่นจารึก มันคือโครงกระดูกของเซียนผู้หนึ่ง ในโลกแห่งนี้เต็มไปด้วยแสงเจ็ดสีโครงกระดูกนี้ไม่เปลี่ยนไปเลยแต่กลับเรืองแสงสีดำ มีประโยคจางๆสลักเอาไว้บนกระดูกยังเหนียวแน่นทั่วกระดูกนั้น ตรงนั้นมีค่ายกลวงกลมขนาดกว้างหลายสิบฟุตและมีอักขระเวทนับไม่ถ้วนเข้าไปในวงกลมของค่ายกล ใจกลางค่ายกลซึ่งอยู่ด้านล่างกระดูกสันหลังของโครงกระดูกมีขวดหยกอยู่หนึ่งขวดยามที่สายตาของคังจงซือนั้นมองไปยังขวดหยกแววตาเต็มด้วยความโลภ เขารู้ว่าประโยคบนโครงกระดูกคือคัมภีร์เต๋าแต่เขาไม่เคยมองดูมันทุกอย่างที่เขาพูดเป็นเรื่องโกหกสำหรับหญิงชราชุดเขียว เมื่อเจ้าได้เห็นคัมภีร์เต๋าเจ้าจะกลายเป็นผู้รู้แจ้งข้ามีชีวิตมานานทำไมต้องมาตายที่นี่ เขาค่อยๆเลียริมฝีปากเป้าหมายแท้จริงในการมาที่นี่ของเขาคือขวดหยกใต้โครงกระดูกณวินาทีนั้นแสงสีดำก็กระพริบจากโครงกระดูกของเหลวสีดำก็ค่อยๆหยดลงมา คังจงซือก็พุ่งเข้าหาโครงกระดูกยื่นแขนขวาออกไปเข้าหาหินหยกทว่าแขนขวาสัมผัสร่างคังจงซือก็สั่นควันสีขาวจำนวนมากผุดจากร่างกายถูกขวดหยกดูดซับอย่างไรก็ตามปรมาจารย์คังจงซือไม่ได้ตื่นตระหนกราวกับรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แขนขวายื่นเข้าหาด้านข้างเปิดมิติเก็บของวิญญาณดั้งเดิมหลายดวงก็ลอยออกมาเพียงชั่วขณะเดียวกันวิญญาณดั้งเดิมมากกว่าพันดวงลอยออกมาทั้งหมดถูกผนึกและเชื่อมต่อเข้าด้วยกันเป็นเส้นเดียวกัน ปรมาจารย์คังเอ่ยคำพูดประหลาดแขนซ้ายคว้าวิญญาณดวงหนึ่ง วิญญาณดวงนั้นก็สั่นและแตกสลายแต่หลังจากนั้นอีกดวงก็เริ่มสั่น เพียงแค่สิบลมหายใจวิญญาณดั้งเดิมเกือบพันดวงแตกสลายกลายเป็นควันและถูกขวดดูดซับ ชั่วขณะนั้นปรมาจารย์คังจงซือกัดปลายลิ้นและพ่นโลหิตไม่นานหลังจากนั้น ลำแสงสี่สายก็ผุดออกมาจากปากก่อตัวเป็นกระบี่ทองขนาดเท่าฝ่ามือจำนวนสี่เล่ม พวกมันแทงเข้าหาค่ายกลรอบขวดหยก ล่อนลงไปในหมอกโลหิตที่เข้าไปในกระบี่ทั้งสี่เล่มก็เกิดเป็นเสียงกระบี่ทั้งสี่ร่อนลงไปในทิศที่แตกต่างกันสี่ทิศ ณขณะนี้คังจงซือร้องคำรามและยกแขนขวาขึ้น ดึงขวดหยกขึ้นมาและรีบล่าถอยเขาหัวเราะอย่างบ้าคลั่งและสะบัดแขนซ้ายล่าถอยไปกระบี่สี่เล่มก็ลอยออกมาแต่เขาไม่ได้เก็บรวบรวมมันเขาไปให้ลอยไปหาโรคเจ็ดสีสหายเซียนเจ้าดูพอหรือยังอากาศก็บิดเบี้ยวพร้อมกับ ปรากฏหญิงวัยกลางคนฝ่ามือสร้างผนึกปรากฏเขตอาคมจำนวนมากเขตอาคมก่อตัวเป็นวังวนหยุดกระบี่สี่เล่มเอาไว้ ทว่ากระบี่ทองทั้งสี่ประหลาดมากตอนพวกมันเข้าสัมผัสกับวังวนพลันหลอมละลายกลายเป็นหยดสีทองผ่านวังวนเขตอาคมพวกมันพุ่งตรงเข้าหาหญิงชุดเขียว สีหน้าเนี่ยเปลี่ยนไปและล่าถอยหยดสีทองกระจายกลายเป็นหยดนับไม่ถ้วนพุ่งเข้าหาหญิงชุดเขียวนั้น สหายเซียนเจ้าแม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าเจ้าหนีออกมาได้อย่างไร เจ้าไม่ตามมาที่นี่คือตำแหน่งที่ตั้งคัมภีร์เต๋าจึงสังเกตการได้ดีคังจงซือหัวเราะเขากำลังก้าวออกไปจากโลกเจ็ดสีและกลับเข้าสู่ภูเขาที่มีสายรุ้ง เมื่อเขากลับไปที่ภูเขาได้เขาจะออกไปจากที่นี่รอยแตกร้าวบนเขตอาคมจะฟื้นตัวอีกไม่นานหญิงชุดเขียวจะถูกกักขังไว้ที่นี่ตลอดกาลมีเพียงแค่ต้องละทิ้งกายหยาบและเข้าใจคัมภีร์เต่าเท่านั้นถึงสามารถออกไปจากที่นี่ได้แต่ถึงแบบนั้นนางก็ไม่ต่างอะไรจากการตายและกลายเป็นหนึ่งในผู้รู้แจ้งทว่าวินาทีนั้นเสียงลมหายใจเย็นก็ปรากฏร่างหนึ่งโผล่ออกมาเขาสวมชุดสีเขียวเช่นเดียวกันและเป็นหญิงชราชุดเขียวการปรากฏตัวของนางทำให้ทุกอย่างประหลาดแม้แต่ปรมาจารย์คังก็ยังตกใจ เซียนเจ้าสองคนทว่าหนึ่งในนั้นเป็นหญิงวัยกลางคนอายุสี่สิบปีและอีกคนหญิงชราเหี่ยวแห้งอย่างไรก็ตามสามารถบอกได้ว่าทั้งสองคนมีบางอย่างที่คล้ายกันนี่มันไม่ใช่ร่างอวตารมันคือวิชาบรรพชนหยินหยางคังจงซือเนี่ยมีท่าทีเปลี่ยนไปเขาคิดถึงวิชาต้องห้ามในตำนานที่เก่าแก่มาก วิชาที่น่ากลัวและฝืนหลักปฏิบัติ มันฝึกฝนได้ยากแม้กระทั่งตอนนี้ส่วนใหญ่แล้วไม่มีใครทำสำเร็จทว่าปรมาจารย์คังจงซือเชื่อว่าต้องมีสักคนก่อนหน้าเขาที่บ่มเพาะเคล็ดต้องห้ามนี้และบรรลุระดับสามบรรพชนได้ วิชาบรรพชนหยางคือวิชาสำหรับเซียนสตรีให้ตั้งครรภ์เป็นเด็กผู้หญิงจากนั้นนางเติบโตขึ้นในตัวแม่ด้วยวิชาพิเศษทำให้แม่และลูกสาวแบ่งปันร่างเดียวกัน ต่อมาลูกสาวจะหาเซียนคู่รักสักคนตั้งท้องเป็นหญิงสาวอีกครั้งจากนั้นทั้งสามคนจะใช้วิชาพิเศษเพื่อประสานกันเป็นหนึ่ง วิธีนี้ทำให้ระดับบ่มเพาะของคนผู้นั้นเพิ่มพูนขึ้นมหาศาลกลายเป็นบ่มเพาะประสานกันของสามดวงวิญญาณสัมผัสวิญญาณทรงพลังยังคาดไม่ถึง โอเคเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ